อ่าครับสวัสดีครับผมสอนสมเกียรตินะฮะก็ไม่ได้ลงคลิปนานนะครับอันนี้ให้ดูเป็นแนวทางนะพี่น้องนะนะครับพี่น้องใครอยากจะปลูกองุ่นนะครับปลูกองุ่นนะฮะไม่ว่าจะที่ต่างๆจังหวัดไหนก็ได้นะครับผมอันนี้ผมอยู่ร้อยเอ็ดนะฮะ อำเภอหนองพอกนะครับอันนี้ผมเป็นร้านขายของนะพี่น้องผมก็จะปลูกไว้แบบนี้เราสามารถเก็บกินได้แล้วก็โชว์ได้ อ่านะครับนี่ฮะ นะครับดูการปลูกของผมนะฮะเนี่ยเราก็ทำแบบนี้กันฝนให้เขา อ่านี่กันฝนให้เขานะครับผมนะฮะนี่เป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางดูเป็นแนวทางปลูกไม่ได้ยากนะครับผมแค่มีกันฝนแมลงให้เขานะแล้วก็ใส่ปุ๋ยใส่อะไรเล็กๆน้อยๆ อ่านี่ครับ นี่ นี่ฮะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับโชว์หน้าบ้านบ้านผมเป็นขายของนะฮะ อ่านี่ครับโชว์หน้าบ้านก็จะเป็นลักษณะแบบนี้อันนี้ผมรูดใบแล้วนะครับผม รูดใบละเดี๋ยว เดี๋ยวไอ้ดอกก็จะออกละนะครับอันนี้เราก็ไปดูด้านนู้นด้านหน้ารถ นะเราไปดูด้านหน้ารถ อ่ะอันนี้เรามาดูนะฮะมาดูโรงรถ ไอ้ตรงนี้นะครับผมจะทำเป็นโรงรถเลยให้นี่ฮะสารลวดไปแล้ว ครับเดี๋ยวจะเอาสังกะสีนี่ออกเอาตรงนี้เป็นแทนเลยฮะให้องุ่นเป็นโรงรถแทน นะครับให้เป็นร่มโรงรถนะฮะนี่ไอเดียนะฮะเป็นไอเดียนะครับ ครับอันนี้นี่ทำใหม่นะฮะนี่ทำใหม่นี่เพิ่งจะมุงสแลมใหม่มุงผ้า ทำโดมใหม่นะฮะผมนี่ครับสารลวดเนี่ยโตไวมากนะครับผมยอดสมบูรณ์นะฮะ นะครับ ไอตอนนี้ผมยังไม่ค่อยได้เอาผลผลิตเท่าไหร่นะครับให้เถามันเต็มก่อนเราเลี้ยงเถาให้สวยก่อนนะครับเลี้ยงเถาให้สวยสมบูรณ์ครับเดี๋ยวค่อย เอาผลผลิตเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเรามารูดไปเรามาดูผลผลิตด้านในนะครับผม ก็ยังไม่เท่าไหร่เพราะผมยังไม่ค่อยเอาเต็มที่ นะครับนี่ผลผลิตนะฮะ นี่ครับ นี่นะฮะ นะครับชุดต่อไปจะดกกว่านี้นะฮะใครดูนะฮะทุกตารางนิ้วนะครับเพราะว่าผมเลี้ยงเถาสมบูรณ์แล้ว นะครับดูกิ่งเถาดูนะดูกิ่งเถาดูสมบูรณ์แล้วนะครับผมนะฮะ อ่ะ เราก็มาดูด้านในกันเลย นะครับนี่ฮะด้านในใบก็จะค่อนข้างจะหนาอยู่เพราะว่าผมยังไม่ได้ทำการ อ่าเอาผลผลิตเต็มที่เดี๋ยวให้มันเลี้ยงเถาให้โตสมบูรณ์นี่เริ่มสมบูรณ์เริ่มเริ่มกิ่งเริ่มใหญ่เดี๋ยวผมจะเอาผลผลิตแล้วครับ มันจะเยอะนะครับ นี่นี่ก็จะพอได้เห็นอยู่ นะครับ เราอ่าเราไม่ได้ใช้สารเคมีครับแมลงมันก็จะกัดนะฮะ ครับมาดูด้านนี้นะฮะนี่ นะครับ ดูนะครับพวงใหญ่พวงก็เป็นกิโลนะฮะ นี่ลูกยังเล็กอยู่นะครับผม นี่อ่ะฮะนี่ฮะ นี่ครับ มันจะดกแบบนี้นะครับพี่น้องนะถ้าถ้าเถาสมบูรณ์แล้วนะครับผม มันจะดกและสมบูรณ์มากนะครับเดี๋ยวใครดูนะฮะชุดต่อไปเดี๋ยวพี่น้องคอยดูมันจะดกกว่านี้อีกนะครับ นี่ นะครับเห็นไหมครับ มันดกไม่ต้องห่วงนะฮะเรื่องความดก ดกแน่นอนนะฮะ นี่ ครับดก นะฮะ ก็ใบมันยังหนาอยู่นะครับเพราะว่าผมยังไม่ได้ทำการรูดใบมัน อีกครั้งหนึ่งนะฮะผมเพิ่งจะรูดไปครั้งเดียว นะฮะ นี่ ความดกความดกครับ พี่น้องให้ดู อ่านะฮะความดกนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ อ่านะครับย้อยๆอย่างนี้ก็สวยงาม อันนี้ถูกฝนนะครับ อันนี้ถูกฝนเสียหายนะครับ ผมปลูกไว้สามสามต้นสี่ต้นนี่ก็นี่ฮะ ไม่สมบูรณ์ นี่คือไม่สมบูรณ์ลูกเล็ก ครับลูกเล็ก อ่าเริ่มสุกละ อันนี้ไม่สมบูรณ์นะฮะ เริ่มสุก อืมแต่หวาน ขนาด ขนาดไม่สมบูรณ์แต่หวาน อืมใช้ได้ครับ เก็บกินได้เลยฮะ สดๆเลย ครับมันแกนนะครับตัวนี้มันแกน ครับนี่เป็นแนวทางฮะ เป็นแนวทางให้ดูนะครับพี่น้อง ไม่ได้ปลูกยากอย่างที่คิดนะครับผม ถ้าเรารู้จักวิธีนะฮะ นะฮะ อืมนะฮะ ครับคลิปนี้สอสมเกียรติก็ต้องสวัสดีนะครับผมนะฮะเป็นแนวทางครับปลูกไว้โชว์ก็ได้ เอาร่มก็ได้นะครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ